สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม กรานาโด้ เอสปาด้า นะครับ และเนื่องจากนะครับ มีคนให้ข้อมูลดีๆนะครับ ในคอมเมนต์ของผมนะต้องขอขอบคุณคนนั้นมากเลยนะครับ แต่ผมจะขึ้นให้แค่ตัวคอมเมนต์ของเขานะ เพราะว่าผมยังไม่ขออนุญาตเขานะครับ โอเคเนาะ เนื่องจากว่าเราทำเควสหลักผ่านไปแล้วนะ มันก็จะได้ กล่องนะครับสุ่มการ์ดมานะ ซึ่งเขาบอกว่า ในกล่องเนี้ยมันจะได้ตัวละครดีนะครับ คือเขาบอกว่าถ้าเกิดได้ตัวดีมากๆเนี่ย มันจะประกาศทั่วเซิร์ฟเลยนะโหวันนี้จะมีคนรู้จักผมทั่วเซิร์ฟแน่นอนที่สุดนะครับ และมีโอกาสแค่ครั้งเดียวด้วยเนาะ ตัวละครที่เขาบอกมาเนี่ยก็จะมีตัวแคทนะครับแคทเธอรีนทอสเนาะเป็นตัวแคทอินนะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือตัว เยเกนนะครับ สองตัวนี้เนาะ คือ quest ที่ผ่านก็คือเป็น quest ของเมืองรีบอร์โดนะ แล้วก็ตัวละครที่เราจะสุ่มก็คือเป็น NPC ที่อยู่ในรีบอร์โดทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกล่องก่อนเนาะ ตัวกล่องนะครับก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมกด Alternate แล้วก็คลิกขวานะ มันจะบอกนะครับว่าเราจะได้การ์ดอะไรบ้างเนาะเขาบอกตัวเยเก้นเนี่ยนะครับเก่งมากเลยเนาะ กับตัวแคทเธอรีนนะ แคทเธอรีนอยู่ไหนอะ เยเก้นกับแคทเธอรีนหาแคทเธอรีนไม่เจอนะครับเขาบอก2ตัวนี้เก่งมากเลยนะครับ ก็ลองมาดูกันนะว่าจะได้ การ์ดที่เป็นการ์ดสีแดงไม่ใช่สีแดงสีชมพูที่เขาบอกกันนะครับน่าจะเป็นอันล่างสุดนี่แหละอีเวนต์นะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาลองกดดูกันนะครับ เราจะใช้สูตรไหนดีคือเราก็ตั้งใจอยากจะได้ตัวดีๆนะครับ ก็ประกาศทั่วเมืองอุดกันไปเลยนะดู background สวยงามขนาดนี้เราจะมาได้การ์ดห่วยๆมันก็คงไม่ใช่นะครับ ใส่ หนึ่ง มันใส่ช่องกดได้ไหมอะอย่างเงี้ย อุ้ยใส่ช่องกดได้ครับ เราจะกด I นะครับ โดยการที่นับถึง5นะครับเพราะว่า3มันนับน้อยไป โอเค มานับ1 2 3 4 5กด อะไรอ่ะ โอ้โหสุ่มอย่างนี้ อังเดโอ้โหได้อังเด อังเดเหรอ โอ้โห อังเดครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตัวอังเดคือตัวไหนนะโอ้โหผมไม่อยากได้เลยตัวเนี้ยพูดจริง go to Barrack นะครับ โอ้โห create ตัวละครนะครับ อังเดคือ ตัวนี้ครับ โอ้โห ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวนี้ โอ้โห บอกแล้วว่าดวงผมมันเกลือ โอ้โห แต่อย่างน้อยคือ status ตรง strength กับ HP มันจะเป็น 70 นะครับ ลงมาดู fighter ธรรมดาเนาะเอา70 เท่ากันเนาะผมนึกว่า 60 ผมจำผิดนะเนี่ย 70 60 60 ทีละ 3 อันนะครับจำไม่ได้หมดนะครับ 70 60 60 40 70 50 เท่ากันเลยนะครับ โอ้โห เป็นอังเดธรรมดาเนาะ status มันก็ ตามนี้เลยนะครับ มีหน้าร้องไห้ไม่อยากจะทำหน้าร้องไห้มากเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้มาสั้นๆเนาะ ใครที่ทำ quest ตามผมแล้วกดได้การ์ดดีๆ ผมก็ดีใจด้วยนะครับผม แล้วก็เอามาอวดกันได้นะ ว่าใครได้การ์ดอะไรนะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมจะไปทำคลิป quest ต่อจากนี้นะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ ไปบาง map มันก็ต้องทำ quest ต่อเพื่อที่ให้ไปได้นะครับ ก็เลย กะว่าจะทำต่อไปยาวๆเลยเนาะเพื่อที่จะ ได้ไปเก็บเลเวลที่อื่นบ้างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันครับ